แพ้ท้องหนักขนาดนี้คงไม่ปกติแน่ๆ ถ้ากำลังมองหาวิธีบรรเทา มาดูสาเหตุของอาการแพ้ท้องหนักกันก่อนเลยค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ คุณแม่ที่กำลังท้องอ่อนๆ คงกำลังเจอกับปัญหาอาการแพ้ท้องที่หนักหน่วงใช่ไหมคะ ซึ่งการแสดงอาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนแพ้ท้องมาก บางคนแพ้ท้องน้อย หากมีอาการที่แพ้หนักมากๆ มักจะเกิดจากสาเหตุอะไร มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คุณแม่นอนหลับไม่เพียงพอ สำหรับเวลาการนอนของคนท้องจะยาวกว่าคนปกติค่ะ นั่นคือ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน เพราะคุณแม่ต้องพักผ่อนมากๆ เพื่อการเติบโตของลูกในท้อง การพักผ่อนน้อยจะทำให้ร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ ทำให้เกิดอาการแพ้ท้องหนักกว่าปกติได้ค่ะ คุณแม่ท้องว่าง เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้ว อย่าปล่อยให้ท้องว่างอยู่นานนะคะ หากไม่มีอาการหิวควรบังคับให้ทานสักเล็กน้อย เพราะท้องว่างจะทำให้อาเจียนได้ง่ายมากกว่าท้องที่มีอาหาร ซึ่งแม่ท้องควรแบ่งทานอาหารเป็นหลายมื้อและเป็นมื้อละน้อยๆ จะช่วยให้ย่อยอาหารง่าย และท้องอิ่มตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ สาม คุณแม่ทานอาหารรสจัด ในช่วงตั้งท้องอ่อนๆ โดยเฉพาะช่วงที่แพ้ท้องหนักมากๆ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดและอาหารมันค่ะ เพราะอาหารกลุ่มนี้จะเข้าไปกระตุ้นกระเพาะอาหาร ให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้อง แน่นหน้าอก ซึ่งจะยิ่งส่งผลให้อาการแพ้ท้องมีอาการที่หนักขึ้นค่ะ สี่ คุณแม่กำลังขาดน้ำ อีกหนึ่งข้อระวังที่คุณแม่ห้ามมองข้าม คืออย่าปล่อยให้ร่างกายของตัวเองขาดน้ำเด็ดขาดค่ะ เพราะร่างกายที่มีน้ำเพียงพอจะช่วยลำเลียงอาหารและเลือดส่งไปหล่อเลี้ยงลูกในท้องได้เต็มที่ หากคุณแม่ขาดน้ำ นอกจากมีผลกับลูกแล้ว ยังทำให้เกิดอาการแพ้ท้องที่หนักไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย ห้า คุณแม่อยู่ใกล้สิ่งที่มีกลิ่นแรง สภาพแวดล้อมต้องคอยสังเกตค่ะ เช่น คุณแม่ที่ใช้น้ำหอม หรืออยู่ใกล้อาหารที่มีกลิ่นแรง ก็มีผลให้อาการแพ้ท้องหนักกว่าเดิมได้ เพราะช่วงที่แพ้ท้อง จมูกคุณแม่มีความไวต่อกลิ่น บางกลิ่นอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ และคลื่นไส้อาเจียนได้ง่ายค่ะ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่คุณแม่ทุกคนที่มีอาการแพ้ท้องหนัก และถ้าไม่อยากให้อาการแพ้ท้องหนักไปกว่านี้ ต้องระวังทั้ง ห้า สาเหตุนี้ไว้ด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ และอย่าปล่อยให้ท้องว่างนะคะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย